การพิสูจน์ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ ก่อนอื่นเลยให้เราวาดรูปขึ้นมารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี จากนั้นนะคะให้เรานำหมุนค่ะหมุนรูป เราจะได้เป็นรูปนี้ และเมื่อได้สองรูปนี้แล้วนะคะ ให้เราเชื่อมโยงให้มันเชื่อมกันค่ะ ดังนั้นในสูตรการหาพื้นที่ของแต่ละรูปจะได้ดังนี้ รูปแรกจะเป็นหนึ่งส่วนสอง เอ บี รูปที่สองจะได้เป็นหนึ่งส่วนสอง C กำลังสองและรูปที่สามจะได้หนึ่งส่วนสอง เอ ดี อ่า เมื่อเราได้รูปและการหาแล้วนะคะ เราก็จะมาเริ่มหาพื้นที่กันเลย เราจะเขียนสูตรการหาพื้นที่ได้ว่ารูปนี้มีพื้นที่ เท่ากับหนึ่งส่วนสอง คูณ c กำลังสองบวก a b อ่ะ ทีนี้นะคะเมื่อเราได้สูตรแล้ว เราบอกว่าเราจะพิสูจน์กัน ดังนั้นเราจะมองรูปนี้นะคะ จากรูปสามเหลี่ยมสามรูป ให้กลายเป็นรูปสี่เหลี่ยมหนึ่งรูป อ่ะ เมื่อมองแล้วนะคะ เราจะเห็นว่านี่ด้านนี้ด้าน D ฝั่งนี้ก็จะได้เป็น A บวก B และฝั่งนี้ที่หมุนกลับไปจะได้เป็น A อ่า ดังนั้นรูปสี่เหลี่ยมรูปนี้จะได้เท่ากับ พื้นที่ เท่ากับเศษหนึ่งส่วนสอง คูณ A บวก B บวกด้วย A บวก B อ่ะ ทีนี้เราจะจับสองรูปนี้ให้มันเท่ากัน เรามาเริ่มเขียนกันเลย จะได้เป็นหนึ่งส่วนสอง c กำลังสองบวก เอ บี เท่ากับหนึ่งส่วนสอง A บวก B บวกด้วย A บวก B อ่ะ ทีนี้ เราจะมาถอด c กำลังสองกัน เราจะได้เขียนได้เป็น หนึ่งส่วนสองคูณด้วย c กำลังสองบวกสอง a b จะได้เท่ากับ หนึ่งส่วนสอง a กำลังสองบวกสอง เอ บี บวก b กำลังสอง อ่ะ ทีนี้เราจะจับสองฝั่งมาเท่ากัน เห็นไหมว่านี้มีเศษหนึ่งส่วนสองฝั่งนี้ก็มีเศษหนึ่งส่วนสองดังนั้นเราจะตัดทิ้ง จะได้เป็น c กำลังสองบวกสอง เอ บี เท่ากับ a กำลังสองบวกสอง เอ บี บวก b กำลังสอง อ่ะ ทีนี้ทุกคนเห็นไหมว่าสอง เอ บี ฝั่งนี้ก็มีฝั่งนี้ก็มี พอเรานำมา อยู่ฝั่งเดียวกันมันจะกลับลบกันหมด มันก็จะได้เป็น c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง นี่ เราจะได้สูตรทั้งหมดดังนี้ ก็เลยพิสูจน์ได้ว่าบททฤษฎีพีทาโกรัส c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง ต่อมาเรามาพิสูจน์ทฤษฎีบทกลับของพีทาโกรัสกัน โดยเริ่มต้นนะคะ เราจะกำหนดสามเหลี่ยมหนึ่งรูปค่ะ ให้เป็นสามเหลี่ยม A B C อ่ะ โดยเราสร้างเงื่อนไขก่อนนะคะ ให้ A B C เป็นรูปสามเหลี่ยม ใดๆหนึ่งรูป ซึ่ง เอ บี กำลังสองเท่ากับ บี ซี กำลังสองบวก เอ ซี กำลังสอง นี่ ทีนี้ เราจะสร้างสามเหลี่ยมขึ้นมาอีกหนึ่งรูป โดยรอบนี้เราจะตั้งชื่อให้ว่าสามเหลี่ยม D E F อ่ะเอามาใส่กันก่อนเป็นสามเหลี่ยม D E และ F เห็นไหม โดยนะคะเราจะให้ เส้นตรง อี เอฟ เท่ากับเส้นตรง บี ซี และ ดี เอฟ เท่ากับเส้นตรง เอ ซี และสุดท้าย ดี เอฟ ตั้งฉากกับ อี เอฟ นี่ นี่ทุกคนเข้าใจไหม จากรูปทั้งหมดนะคะ เราก็จะได้ว่า นั่นคือ อี เอฟ กำลังสองเท่ากับ บี ซี กำลังสองให้เป็นสมการที่หนึ่ง และ ดี เอฟ กำลังสองเท่ากับ เอ ซี กำลังสอง เป็นสมการที่สอง ทีนี้ให้เรานำสมการที่หนึ่งและสมการที่สองมาบวกกัน นำสมการที่หนึ่งบวกสมการที่สอง จะได้ว่า อี เอฟ กำลังสองบวก ดี เอฟ กำลังสองเท่ากับ บี ซี กำลังสองบวก เอ ซี กำลังสอง และ บี ซี กำลังสองบวก เอ ซี กำลังสองจะเท่ากับ เอ บี กำลังสอง และเราจะได้ต่อว่า F อี เอฟ กำลังสองบวก ดี เอฟ กำลังสองเท่ากับ ดี อี กำลังสอง จากข้างบนนะคะเราจะได้ว่า เอ บี กำลังสองเท่ากับ ดี อี กำลังสอง ดังนั้น เอ บี จะเท่ากับ ดี อี ดังนั้น สามเหลี่ยม A B C จะเท่ากับสามเหลี่ยม D E F นี่ เพราะฉะนั้น นี่เห็นไหมเห็นไหม เพราะฉะนั้น มุม A C B จะเท่ากับมุม D F E และ มุม D F E เท่ากับ เก้าสิบ องศา ตามที่เราบอกไว้ตอนแรกว่าตั้งฉากกัน จะได้เป็นมุม เก้าสิบ ดังนั้น จึงสรุปได้ว่า มุม A C B มีขนาด เก้าสิบ องศาด้วย